สวัสดีครับผมทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่เฉลิมพระเกียรติซอย 40 นะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามสวนหลวงร.9 แล้วก็บึงหนองบอนนะครับ ผมจะพาทุกท่านมาดูแปลงที่ดิน 1 ไร่เศษนะครับ ที่ตั้งซอยเฉลิมพระเกียรติ 40 ที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นพื้นที่สีเหลืองย.3 นะครับ สามารถขึ้นอาคารสูงได้ และเป็นที่ดินที่มีราคาต่ำกว่าตลาดนะครับผม 1 ไร่เศษๆนะครับ ที่ดินทั้งหมดนะครับรวมถึงที่เป็นถนนส่วนบุคคลนะครับ ก็คือเป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าของแปลงนี้นะครับ รวมเนื้อที่แล้วทั้งหมดอยู่ที่ 752 ตารางวานะครับ และตัดเป็นส่วนของที่ดินนะครับอยู่ที่ประมาณนะครับ 555 ตารางวานะครับ หรืออาจจะมากกว่านะครับ จากปากซอยถนนเฉลิมพระเกียรติ 40 นะครับผมมาถึงยังแปลงที่ดินนะครับ เพียงแค่ 150 เมตรนะครับ มีทางเข้าออกอยู่ 2 ทางนะครับผมทางแรกก็คือซอยเฉลิมพระเกียรติ 40 นะครับ ก็คือที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับผมมีความกว้างอยู่ที่ 5 เมตรนะครับ ทางออกซอยเฉลิมพระเกียรติ 38 นะครับ จะอยู่ตรงมุมนู้นนะครับที่ท่านเห็นมีป้ายผมอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่คือจะเป็นลักษณะรูปแปลงโดยคร่าวๆนะครับผม ทางออกทางเฉลิมพระเกียรติซอย 38 อยู่ตรงนี้นะครับ ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ 8/6 นะครับผมถ้าเข้าทางนี้ถ้ายึดตรงนี้เป็นทางเข้าหลักนะครับ แปลงที่ดินก็จะเป็นรูปของถุงเงินถุงทองนะครับผมความกว้างของที่ดินฝั่งนี้นะครับจะอยู่ที่ 31 เมตรนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้จะอยู่ที่ 65 แล้วก็ 70 นะครับผมอีกข้างฝั่งหนึ่งออกไปทางปากซอยเฉลิมพระเกียรติซอย 40 นะครับผมฝั่งนี้จะมีความกว้างอยู่ที่ 35 เมตรนะครับผมเป็นที่ดินถมแล้วนะครับเสมอถนนนะครับ ที่เห็นอยู่ในหน้าจอตรงนี้นะครับเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับผมสูง 5 ชั้นนะครับเหมาะมากครับสำหรับซื้อเก็บนะครับหรือว่าซื้อไว้ลงทุนขึ้นอพาร์ตเมนต์นะครับหรือว่าปลูกสร้างบ้านปลูกสร้างออฟฟิศนะครับ ฝั่งตรงนู้นนะครับก็จะเป็นหมู่บ้านทาวน์โฮมนะครับผมเป็นทาวน์เฮาส์นะครับ นี่ครับภายในบริเวณที่ดินนะครับ มีกำแพงรั้วรอบขอบชิดแล้วนะครับ หากท่านไหนกำลังมองหาที่ดินเพื่อปลูกสร้างบ้านสร้างออฟฟิศหรือว่าลงทุนทำอพาร์ตเมนต์เพื่อปล่อยเช่า ตรงนี้ตอบโจทย์มากเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามของสวนหลวงร.9 แล้วก็บึงหนองบอนนะครับอยู่ในระหว่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นปอดแห่งหนึ่งของกรุงเทพเลยก็ว่าได้นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกทางฝั่งทางเข้าหนึ่งนะครับในซอย 38 สาธารณะจะมาสิ้นสุดตรงนี้นะครับและแปลงที่ดินของเราก็คืออยู่ด้านในนะครับฝั่งถนนตรงนี้นะครับจะกว้างอยู่ที่ 8/6 เมตร ก็คือจะเป็นทางของท่อระบายน้ำกทมนะครับฝั่งละ 1 เมตรนะครับผมแล้วก็ตัวถนนเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 6 เมตรนะครับเป็นถนนคอนกรีตนะครับผม นี่คือด้านหลังนะครับที่ติดกับอพาร์ตเมนต์นะครับ นี่แหละครับเป็นแปลงที่ดินที่ผมนำเสนอกับทุกๆท่านนะครับผม ราคาเสนอขายนะครับขออนุญาตเสนอขายตรงนี้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับในราคารวมอยู่ที่ 25 ล้านบาทนะครับผมก็ถือว่าเป็นราคาที่ต่ำกว่าตลาดนะครับผม เฉลี่ยทั้งหมดแล้วทั้ง 752 ตารางวาเนี่ยถือว่าอยู่ที่ในตารางวาละ 30,000 กว่าบาทเองนะครับผมหากท่านไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อผมเข้ามาได้เบอร์อยู่ที่ด้านหลังนะครับผมเบอร์นี้นะครับหรือเดี๋ยวผมขึ้นตรงนี้ให้อีกทีหนึ่งนะครับ
เที่ยวไปดูรู้ไปด้วยกับอสังหาทราเวลนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดอสังหาราคาดีๆ ที่เข้ามาใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ